ปอนชอบหรือเปล่าเห็ดหูหนูอ่ะให้กินน
ไปเหนียวเหรอวะ กรุบ
โอ
ะ
กรุบเลย
้ขอบคุณค่ะ
เห็ดกรุบๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ก็เรื่องเห็ดหูหนูกันพี่น้องตาหักตาหักเหรอ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับผมบ่เว้าหลายนะครับมื้อนี้มาหาน้องชายและก็น้องสะใภ้ครับผมคุณตั้มมี่และคุณบิ๊กนะครับผมมื้อนี้ปอนได้เมนู
ค่ะ จุปลา
เอ้ย
อุ้ยไม่ใช่
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มปลากระพงปลากระพง
จุ่มปลากระพง
จิ้มจุ่มปลากระพง
ไว้
ขอโซ่หน่อยบอจัดเลย
จัดโอ้ยนี่ครับ
ตัวใหญ่
จัดมาให้
ปอนโย
มากสองตัว
เพิ่นสองตัวใหญ่ๆนะครับผมพี่น้องครับผมมาครับพี่น้องมาแซ่บๆเอาเลยเนาะน้องบิ๊กเนาะ
เอาเลยแล้วหิวละ
จัดเลยครับ
เอาเลยเนาะจัดการเลย
เอาโซ่น้ำจิ้มเบิ้งเนี่ย
มื้อนี้อายมายาม
อันนี้ปอนทำน้ำจิ้มอร่อยมาก
น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มขิงนะครับพี่น้องน้ำจิ้ม
คนน้ำหาเยอะ ตัวละ
อู้แซ่บมาก
ปลาจุ่ม จัดเลยจัดเลย
เคยกิน
เปิด
เอาน้องไอ้
ตั้งแต่สมัยอยู่เฮ็ดงาน
เลยเนี่ย แต่น้ำนี่ไม่ค่อยเดือดไม่เป็นไร โอ้ยนี่ได้ไหม
ได้
โอ้ขาวๆเด้อ
สดน้ำ
ปลากะปลาให้ต่ำเด้อจองให้เพิ่นน่ะเป็นห่านประจำของต่ำนะครับให้ต่ำสั่งให้
ขาวขาว เป็นไงคะ
แต่ว่ามันไอ้หม้อนี้มันไม่ค่อยเดือดเนาะแต่ไอขึ้นที่
เอา มาจูตรงนี้เด้อมาจูตรงนี้เด้อจ้าเด้อ
จูอะไรก็ได้มั่ง หันฟ้าเขาก็
ได้เปล่าเปล่าเปล่าเอากระจูน้ำกัน
ต้องจูอันนั้น อันนี้ก็ปล่อยไว้ก่อน
มาจูตรงนี้นะจ๊ะ
โอ้โหดูยังไม่ทันไรเลยขอชิมเด้อ
แรงแล้วไฟอัน
มาจูตรงนี้
ไม่มีเส้นเนาะ
บ่จุ
แม่นบ่ ตัวก็จุ่มนานๆหน่อยอันนี้ขอ
<laughs>
ต้องจุ่มนานๆ
จุ่มหน่อย
เนื้อมันต้องเป็นเนื้อไง
เลยนะ
เหรอ เป็นบ้าบ่มันก็ต้องจุ่มนะปลากระพง
แต่ว่า เอาหนังมันก็กรุบๆอยู่เด้อล่ะบิ๊ก
รู้แต่ปลากระพงมันกินแบบเขาจะกินแบบไม่สุกมาก
เนาะ ใช่ใช่
มันเป็นปลาทะเลมันกินได้นี่อู้ขาว
เอาลงไปเลยจ้า
เข้ามันเข้าเหรอ <laughs> อ้าวปอนชอบหรือเปล่าเห็ดหนูอ่ะให้กิน
อื ปลาเหนียวเหรอวะ
โอ
กรุบกรุบเลย้
นะ
ขอบคุณค่ะ
เห็ดกรุบๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ก็เรื่องเห็ดหูหนูกันพี่น้องตาหักตาหักเหรอ
เห็นหูหนู
หัวยังไง
ผักกรอบดีเลย
เอา
ผักกรอบดีให้เอา
ตัวผักให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขาอยากได้ผัก
เด้อถ้วยใครถ้วยมันนะจ๊ะ
ได้ครับได้ครับ
เอาเยอะๆอันนี้
ที่บอกให้ฟังว่า เป็นคนที่ใส่
ห
ตะเกียบไม่ค่อยถนัดเด้อนี่
มอนี้ก็สิได้ปล่อยไปก่อนแล้ววะ
เอาปล่อยหันละ
ตามันหอน
จัดเลย เดี๋ยวเอาลงให้
ครับ
เดี๋ยวเอาลงให้ตักไปให้บิ๊กด้วย
เอานี่อ่ะ ไม่เป็นยัง
คือนึกว่ามันสิหอนไว้
น้ำจิ้มแซ่บแบบนะจ๊ะ
มันต้องเอาแบบเอาอันนั้นนะ
ตำเองเนาะ
บิ๊กเป็นคนทำที่น้ำจิ้มนะ
แซ่บแซ่บสุดยอดเลย
แซ่บที่สุด
ตัวเป็นคนแล่ปลาใช่ไหมหมักปลา
ใช่เขาเป็นคนแล่ปลาหมักปลาด้วย
ปลานากิน
เป็นคนซื้อมา ไอ้เป็นคนล้างผัก น้ำซุปปอนคนเห็ดอย่างเดียว
บอกเล่น
ไม่เห็นไง
บ่เลย
ปอนนิดเบิร์ดบอกผมด่ากิน
ปอนเห็ดเบิดเลย ก็ต้องเป็นแบบเชฟระดับ กระทะทองแดงก่อน
ก็จะได้มานะครับพี่น้องโอ้
หาตัวยากค่ะ
เพิ่นอยากให้เพิ่นพวกเพิ่นก็โทรนำปอนนะโทรมาหน่อยมาหน่อยนี่ปอนบ่มีเวลาเลยครับพี่น้อง
เพิ่นบอกว่า ยากงานก็เลยบอกลาออกโลดนะว่าซั่นดอก
ครับ
<laughs> เฮ็ดหยังว่าซั่นงานว่าซั่นว่า บอกหยอกเรา แล้ว ลาออกไปเฮ็ดหยังติ เฮ็ดละปลาโทษเด้อนี่เด้อ เออเอาว่าเฮ็ดหยังจ้ะ
หม้อนี้มันเป็นจังไดนี่ฮะ
อืม
เฮ็ดเส้นนะ
พูดปลา มันสดเนาะเพราะว่า
เดี๋ยวปลามันซื้อสดไปซื้อปลากระพงเนาะ
ตอนทู่ <laughs> มาเด้อพี่หนุ่ยพี่เบียร์เด้อมาเด้อทั้งนั้น
เอา
อยากตัวร้อนๆอ่ะ ดึงมาถ้วยมาเดี๋ยวไปถ้วย
พี่ป๊าป๊าเอาจองมาด้วยหน่อยเด้อ
ไป
ขั้นจองนะขั้นจองนะ
ดาดปาก
เนาะจะเด็ดสดหน่ะนะ เคยกินแต่ จิ้มจุ่มปลาแบบปลานิลนะ
เออ
ปลาพวกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันแน่นแห้ง
ใช่ใช่ ใช่
ยังบอกว่าคือบอตัวที่สามมาเฮ็ดปลากระพงทอดน้ำปลาให้กินแน่สำหรับ
อยากได้น้ำซุปอ่ะตักข้างผักน้ำซุปนะ
ได้ครับ
นี่เอาเนื้อด้วยนี่
อันนี้ <laughs>
เอาเนื้อ
อันนี้ว่าจะได้กินมันคืออยู่ซื่อๆตายแต่นะหม้อเนี่ย
เนื้อแบบนี้ เออ
เออมันโพดโพดตอนเรือไฟมันบ่เข่าบ่
ตักไปเลย
มันก็โพ
พี่
ตักไปเลยตักให้บิ๊ก
คาควันมันขึ้นอยู่เด้อ
เห็นหูหนูตัก
กดอยู่ ตากินหนูด้วยนะบิ๊กนะ
สรุปแล้วได้กินหม้อนั่น
กรอบ
ขอบคุณครับ
กรุบ
โอ้ยไฟตรงนั้นมันแรงกินไม่ทันหรอกบอกเลย
พี่น้อง พี่น้องแล้วก็สิว่าพี่น้องมันก็สิว่าอย่าสุตักให้เต็มผัวเจะคล้าของหลายดิเอานี่เอานี่
พอแล้ว
นี่ค่ะพี่เด้อ
เลยจ้ะ
โอ้หยอกกันเด้อค่ะเด้อ
น้ำซุปแซ่บแห่งวะ
เอาแต่ ก็ธรรมดานะแล้วเขาทำ
เหมือนน้ำซุปเจียวฮ้อนเลยอันเดียวกันนะบ่อย เนาะ
เดียวกันแม่นวลตอนเป็นคนเฮ็ดนี่
อืม
เห็นแล้วนางควบคุมนะ กูขากินมันหลอกปากเนี่ย
อู้เนื้อปลาขาวมากเลยวะ
เนื้อปลามันนิ่มเนาะบิ๊กเนาะ
ตาใสกิ๊กเลยเด้อันนี้
อืม
ปลามัน
ปลาจุ่มวะไม่โน
น้ำซุปอร่อยมาก
ไม่โนปลาจุ่มมันวะ
ปลาจุ่มปลาจุ่ม แต่เป็นปลากระพงถ้าเราไปกินตามร้านมันก็ส่วนมากจะเป็นปลานิลปลานิลปลาทับทิมอะนะ
ปลานิลวะ เออ
อันนี้บ่ข้าวเนาะแข็งกี่ดีด้วยไหมผักอ่ะ
แต่ปลากระพงเป็นปลาทะเลเนาะปลากระพงคือปลาทะเล
เอ้ยปลา มัน เนื้อปลามันแข็งนะ
เขาแบ่งปลาไปอีกตัวหนึ่ง
ใส่เลยจ้ะใส่เลย
จริงๆอ่ะเอาผมพูดจริงๆนะผมอ่ะเป็นคนไม่ได้ค่อยสันทัดปลาเท่าไหร่
ชอบปลา
อืม
เป็นคนชอบกินผักมากกว่าถ้าเป็นแบบนี้เด้อ ก็เนื้อนะเนอกปอนเนาะ
แบบ
อืม เนื้อ
กิน
อุ้ยร้อนไหม
อยู่บ่ไม่โดน หยอกเฉย
เป็นเนื้อมากกว่า
มันอยู่บ่ล่ะนะ เอาไว้ไหน
โอ้ยแซ่บว่ะ
น้องริบบิ้นก็อยู่ข้างหลังด้วยครับผมพี่น้อง
อากาศ
ก้านด่า
น้องริบบิ้น
ก็อันดา
เบิ้งอันดาอยู่ครับผมเล่นกับอันดาข้างหลัง
มันเป็นเอาอันดา
เห็นหูหนูก็กรุบดีนะ
เอาอีกไหม
กรุ๊ปเด้อเอาเด้อตักตักตักเอาเด้อ
เอาให้เราอีกไง นี่หนู ไอ้เรามากินหนูได้
อยากเน้นผักนะแม่เอาแบบผักลงถิ่มลงได้เลยมั้ง
จัดไป
ตรงไหนของเอาพักเต็มอยู่เอามานั่น
จัดไปเลย
อืม
หืม
ช่วงแห้ง อากาศร้อนๆนี่สดแห้งร้อนๆนี่สดชื่นมาก
อืม
สดชื่นแบบเหงื่อแตกเลย
บิ๊กหมูย่างบิ๊กเอามา
อืม
ตัก
เยี่ยมเลย ผักเหรอ
อืมเอากระหล่ำลง
อยากได้แต่ผักเนาะ
อย่างข้างใน
เน้นผักให้หน่อยได้ไหม
จัดไป
เอาตัว
กรุบๆเลย
เน้นผักหน่อยอยากได้ผัก
พักกันให้บิ๊กเดี๋ยวเขากินไป
กินไปเลยปลา
เขาจะได้ฉลาดเนาะ
เออเนี่ย
มีปลาด้วย เห็ดหูหนู
เดี๋ยวท่านผัวนะ
หืม
อืม
ทั้งผักทั้งปลาเอาไปตอนนี้
เอา ตั้มตักเลยเด้อ
จ้ะขอบคุณค่ะ
จัดเลยจัดเลยจ้า
ได้
อันนี้นะปลาครับ
ขอบคุณครับ
ให้เมียให้เมีย
เอาปลาตัวใหญ่ๆพี่น้อง
อยู่ช่องเมีย เอ้ยอยู่ช่องแต่ของผมเคยตักให้เมียจักเกีย
เอามาโซ่ซื่อๆตัวหมอนี่หก
ยังว่า
เอามันบ่เดือดเสยเนาะ
แต่มันบอดีค่ะก็มันขายถิ่มซะเนาะ
โอ้
ตอนกินกับพี่เบียร์พี่หนุ่ยก็เดือดอยู่บ่แม่น
แม่ม
เดือด
มาขายหน้าขายตาต่อ อุตส่าห์ไปเอามา หามาสั่น แต่หมออันเดียวนี่กับพ่อโลละละ
โอ้ยควันแตกควันแตกคำหำ
ริบบิ้นช่วงนี้เพิ่นกำลัง เราซ้อมร้องเพลง
ห้องเพลงญี่ปุ่นผม
โทษนะคะ
มาเที่ยวนี่เพิ่นห้องเพลงญี่ปุ่นเด้อพี่น้องเด้อร้านสาวผม
การ์ตูน
ห้องเพลงการ์ตูนญี่ปุ่นนะ
บอกว่าถ่ายคลิปกับลุงไหมไม่ถ่ายก่อน กับแม่กับบอทายเด้อเสมอเนี่ย
กำลังเป็นสาว เป็นสาวแหละ
เป็นสาว เอาฟังแต่ว่าแบบมันไปอยู่กับพี่เบียร์พี่หนุ่ยเนาะ
อืม
หายอย่างมากบอกว่าคืนหอดแม่แห้งแต่ก่อนมันก็ไปอยู่ได้เด้
อืม
ไปอยู่กับพี่เบียร์นั่น ออกคลิปแต่ละคลิปนั่น คือแบบ ต้องลอกของเล่นจนมาเพราะเบิดของเล่นแล้วก็คือหอดแม่คือเก่า ไปสดเด้อหาปลากันเด้อได้ปลา
เอาเลยจ้ะ หยิบใส่ไปอีก ปลาไหลได้ต่ำ
ได้เยอะอ่ะ อันนี้เด้ออ่ะไปก่อน
เอามาเฮ็ดให้เพิ่นสองคนกินนำพี่น้อง
รู้ไหมถ้าประหยัดเขาใช้ปลาอะไรเขาจะใช้ปลาดอลลี่อ่ะ
โดนผมจังสิได้มา เออถูกต้องใช่
ใช่ใช่
แมนเขา
ใช่ใช่
แต่ก่อนที่เรากินกันนะปอนเนาะ
จะใช้ปลาดอลลี่
ใช่ใช่ใช่
ตั้งกินทำให้กินบ่อยตั้งอยู่ซีฟู้ดน่ะแต่ก่อน
ปลาดอลลี่ถูกซื้อมาแบบ
ถูกต้อง แล้วก็เวลาเราไปกินตามหมูกระทะสั่งปลาจุ่มเขาจะใช้ปลาดอลลี่ให้เรา
แม่ครัว เออ ปลาดอลลี่
ใช่
ถูกต้องใช่
เนื้อมันก็สวยดีนะปลาดอดี้
อืม
เนื้อมันแน่น
เนื้อแน่น
ว่ามันเกิดคือจังปลาหนังโพงอ่ะ
ใช่
อืม
ท้องหมักเลยท้องหมัก
แต่มันไม่ได้หอมขนาดนั้นเพราะมันปลาส่วนมากมันเป็นปลาฟิตเนาะดอลลี่อ่ะ
มันแบบปลาฟิต พ่อหันมากินเพราะว่าเราหั่นแขวพอดีเราก็มากินปลาดอลลี่
อืม
เวลาหมูกระทะ
เอาลงข้าวเดียวสะดุ้ง
เยอะ
เออ <laughs> อันดา
อันดาอยู่ข้างหลัง
โอ้หอดพี่น้อง
จังหวะจะห่อนกินของห่อนๆเนี่ย
บรรยากาศ
<laughs>
ช่วงบ่ฮึ
ลูก หอนค่ะ
โดนๆมาผ่อเพิ่นนะครับมาผ่อน้องชายแล้วก็น้องสะใภ้ตั้มมี่แล้วก็บิ๊กผมบอกเลยว่า
อืม
แซ่บมหาศาลนะครับผมพี่น้องสอดแจ้งเลยมื้อนี้ <laughs> อืม
เพื่อแจ้ง แค่สิมาพอกันเท่านึง
ครับ
โอ้ย โดนตั้งแต่เขาพรรษาเนาะปอนอะ
อืม
แม่น
ไปอยู่แต่เราไปเจอกันในเมือง
แต่ครับ แต่ส่วนมากไปเจอกัน
ไปหาไปเจอกันอยู่ปอนในเมืองไม่ได้ค่อยได้มาถ่ายคลิปเพราะว่าบิ๊กอยู่บ้านไงแล้วเข้าไปในเมืองจะไม่ได้ถ่ายเราจะไปเที่ยวไปกิน
ครับ
พอ
แม่น
เลาะกินอย่างเดียว
สินัดกันอีดีฝนตก
แม่นเพิ่นไปเที่ยวในเมืองเพิ่นก็โทรหาผมผมก็บ่ได้ไปหาเพิ่นเด้อพี่น้องบ่ได้ไปบางเทื่อก็ได้ไปแหน่บางเทื่อก็บ่ได้ไปเพราะเราเฮ็ดงานเนาะครับผมพี่น้อง
อยากลูก
อันดาเนี่ยอันดาบ่เอาให้เลย
ก็ยากน้อยลูกน้อยจังซี้นะครับ
อืม
เฮากับมีหอบพ่อหลังไงมันบ่คือคนโสดเนาะถ้ามันถ้าปอนไปจังซี่นะน้องไอ้ก็อยู่ผู้เดียวจังซี่นะปอนก็เป็นห่วงน้องจังซี่นะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ แต่ก่อนถึงได้ถึงกันน่ะแล้วเนาะ
งาน
อืม
น่ะฮึนะ
อืม
เอาวุ้นเส้นมาใส่ด้วยเนี่ยโคตรสุดยอดเลย
ถึงไหนถึงกัน ไม่ได้ซื้อมาดิ เดี๋ยวไปซื้อก่อนเอาไหม
อร่อย
ไม่ต้องแล้วจ้ะที่รัก
แต่ก่อนถึงไหนถึงกันไป
แม่นแล้ว
ตั้มเดี๋ยวไอซ์เดี๋ยวพี่จะส่ง location ให้ไอซ์เลยนะประสันทองใหญ่ๆไปนำผัวโหนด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 มาสั่น รู้ใจป่ะ ตั้มไอซ์มาแล้วหอมันมืดมากเลยประสัน
ถึงได้ถึงกันนะจ๊ะ
โอ้
ภรรยาโหด
โหดจริงๆ
โหดจริง ขับรถได้วันนั้นก็ไปแล้วล่ะ แต่ไปไม่ได้
แต่ติดธุระอยู่ไกล
ไม่ได้ติดธุระอยู่ไกลอยู่
บอกมันขับรถปูว่าเป็น
ขับรถปู่ไม่ได้เฉยถ้าขับอย่าให้หัดเด้อ
อ๋อ
ไปผ้าไออีหลี
อืม วันนั้นไม่ใช่อยู่มุกดาหารเหรอ
ตอนเช้าไปมุกดาหารไง
อ๋อ
จำได้อีก
อืม
อู้แซ่บแซ่บแซ่บ
จะมาสาร
บอกช่างเงินหนึ่ง ให้หัวเจอหัว
แก้วตัวนี้แก้วตัวปะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
พี่น้องครับนี่แหละ <laughs> ดนๆได้มาหาพวกเพิ่นนะครับผมก็สิขอตัวอนุญาตไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ปอนก็บ่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณนั่นแหละครับพี่น้องปอนก็อยากให้ผู้เพิ่นเปิดช่องให้ปอนเนาะ
เนาะ
อยู่ข้างหลัง <laughs> ปิดคลิปให้หน่อยจ้า
เอา
ภารกิจให้เขาปิดป่ะ
ตัวปิด
<laughs>
ไม่หนีกัน
คอยเว้าซ้ำบ่เว้า
เอา
เว้าบ่รู้เรื่อง
เอาพี่น้องคะตั้มกะ ขอบคุณสุผู้สุคนนะคะที่ support ครอบครัว ของตั้มกับปอนกับบิ๊กนะคะกับพี่เบียร์นะคะเป็นครอบครัวของเฮาเนี่ยค่ะ ครอบครัวบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าเฮากะ โดนๆเทื่อมาพ้อกันเนาะ พี่น้องกะฮักครอบครัวเฮาเนาะ ตั้มก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ทุกๆคอมเมนต์เลย เห็นแล้วแบบอุ่นใจ แบบดีใจนำเพิ่น ดีใจทุกคนเลยที่มาคอมเมนต์นะคะ บางคอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบ ก็ขอโทษหลายๆเด้อจ้าเด้อ อ่ะ เอาเป็นว่ามื้อนี้คลิปนี้ค่ะ ตั้มก็ขอปิดคลิปแทนปังปอนด์ Channel นะคะเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้ไปกดไลค์ กดแชร์คลิปของตั้มมี่ Channel อุ๊ย ไม่ใช่ อ๋อ ปังปอนด์ Channel ค่ะ ก็ฝากนำเด้อ เพจเพิ่นชื่อว่าปังปอนนะจ๊ะนะคะ ตั้มก็เป็นเพจตั้มมี่หิวข้าวนะ นั่นนะคะพี่น้อง เอาฝากไว้นำเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ไปละค่ะพี่น้องคะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ